กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ตาชัยยายส่าย จะพาไปเยี่ยมชมความงดงามของ กรมหลวงประจักษ์สร้างเมืองลือเรื่องแหล่งธรรมะอารยธรรม ห้าพัน ปี ธานี ผ้าหมี่ขิดธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดงแรงศรัทธาศรีสุทโธปทุมมาคำชะโนดซึ่งเป็นคำขวัญของจังหวัดอุดรธานีจะพาไปเยี่ยมชม ธรรมเจดีย์ของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนที่สวยสดงดงาม ยายสายครับ จะพาเข้าไปเยี่ยมชม ธรรมเจดีย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน แดนศิลป์ถิ่นธรรมพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ของพระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เป็นสถาปัตยกรรมร่วมสมัยเป็นสถานที่ปฏิปทา ธรรมเทศนาคติ ธรรมสอนใจ ของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน พระนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานผู้มีปฏิปทาที่มั่นคงแน่วแน่เด็ดขาดและจริงจัง ซึ่งในวันนี้ตาชัยยายสายมีโอกาสเข้าไปกราบไหว้ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตครอบครัว หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเกิดวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มรณภาพวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สิริอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี อุปสมบท วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พรรษา เจ็ดสิบเจ็ด วัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี สังกัดนิกายธรรมยุตวุฒิการศึกษาด้านธรรมะได้รับ นักธรรมชั้นเอกปริญญาธรรมสามประโยค ตำแหน่งอดีตเจ้าอาวาสวัดเกศร ศิลกุลหรือวัดป่าบ้านตาดนี่เองครับ ดูความงดงามของธรรมเจดีย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนที่งดงามมากครับ มีโอกาสอย่าลืมเข้าไปแวะเวียน กราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับหน้าที่การงานนะครับ มีโอกาสครั้งหนึ่งถ้าได้ผ่านมาที่จังหวัดอุดรธานีครับ พลาดไม่ได้ครับจะต้องเข้าไปกราบไหว้ขอพร ธรรมเจดีย์ของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนที่งดงาม ครั้งหนึ่งครับพลาดไม่ได้ครับต้องเข้ามากราบไหว้ขอพร ที่ธรรมเจดีย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนที่งดงามแห่งนี้ ความสวยสดงดงามเหล่านี้กำลังรอท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปเยี่ยมชมความงดงามของธรรมเจดีย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เส้นทางการเดินทางสะดวกสบายตลอดลานจอดรถกว้างขวางมากครับมีโอกาสอย่าลืมแวะเวียนเข้าไปกราบไหว้ขอพร ที่ธรรมเจดีย์หลวงตามหาบัวแห่งนี้ เป็นดินแดนอันสงบร่มรื่น อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดอุดรธานีจะได้เยี่ยมชมความงดงามของธรรมชาติและได้เข้าไปกราบไหว้ พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนตอนนี้ยายสายกำลังกราบไหว้ขอพร บริเวณธรรมเจดีย์แห่งนี้เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตหน้าที่การงานและครอบครัวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตาชัยยายสายเอาไว้ด้วยนะครับจะไม่พลาด วัฒนธรรมตลอดวัดวาอารามที่สวยสดงดงามและแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่ตาชัยยายสายจะนำเสนอในช่องต่อไป และขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ให้ตาชัยยายสายเรื่อยมาในการเดินทางสายบุญกดติดตามเราเอาไว้ครับจะไม่พลาดสิ่งดีๆเหล่านี้นะครับ และก็ยายสายก็ร่วมทำบุญเป็นค่าน้ำค่าไฟกับทาง ธรรมเจดีย์เป็นที่เรียบร้อยก็จะเดินชมความงดงามของธรรมเจดีย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนแห่งนี้ ความงดงามและความร่มรื่นเหล่านี้รอท่านผู้ชมเข้าไปพิสูจน์ความงดงามและได้กราบไหว้ขอพรหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเพื่อเป็นสิริมงคล และตลอดในวันนี้ที่ตาชัยเข้ามาถ่ายทำก็มีนักท่องเที่ยวและนักศึกษาหลั่งไหลกันเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ เข้ามากราบไหว้และเยี่ยมชมความงดงาม ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ธรรมเจดีย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนที่งดงามมากครับ เป็นงานศิลปกรรมร่วมสมัยที่งดงามมาก มีโอกาสอย่าลืมแวะเวียนเข้าไปเยี่ยมชมกันเยอะๆนะครับ ดูความงดงามโดยรอบของธรรมเจดีย์หลวงตามหาบัวแห่งนี้ แต่ใช่ว่าเป็นอะไรที่งดงามมากครับ มีโอกาสอย่าลืมแวะเวียนเข้าไปเยี่ยมชม และกราบไหว้ขอพรหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนแห่งวัดป่าบ้านตาดนะครับ ซึ่งหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเป็นพระนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ผู้ที่มีปฏิปทาที่มั่นคงแน่วแน่ เด็ดขาดและจริงจัง ดูความงดงามของธรรมเจดีย์อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ยายสายก็กำลังเดิน เยี่ยมชมโดยรอบของธรรมเจดีย์หลวงตามหาบัวอีกครั้งหนึ่ง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาชัยยายสาย ฝากกดติดตามเราเอาไว้ด้วยนะครับ เห็นว่าคลิปนี้ มีประโยชน์ก็ กดแชร์ให้ตาชัยยายสายด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเดินทางสายบุญถ่ายทำวัดวาอารามต่างๆที่สวยสดงดงามตลอดแหล่งท่องเที่ยวต่างๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมในช่องตาชัยยายสาย ขอพรอันประเสริฐจงบังเกิดแก่ท่านผู้ชมทุกท่านตลอดผู้ติดตามตาชัยยายสายเรื่อยมา ดูความงดงามของธรรมเจดีย์หลวงตามหาบัวที่ตัดกับแนวขอบฟ้าและพระอาทิตย์อย่างสวยสดงดงามตอนนี้อย่างที่ท่านผู้ชมมองเห็น เป็นอะไรที่สวยงามมากครับอยากให้ท่านผู้ชมเข้ามาเยี่ยมชมและกราบไหว้ขอพรกันเยอะๆครับ ที่ธรรมเจดีย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนแห่งนี้ ตอนนี้ตาชัยยายสายก็จะเดินกลับไปทางที่เดินเข้ามา จะได้ชมความงดงามอีกครั้งหนึ่งโดยตาชัยจะรีวิวบริเวณด้านข้างและด้านหน้าให้ท่านผู้ชมได้เห็นความงดงาม ของ ธรรมเจดีย์หลวงตามหาบัวแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง เป็นอะไรที่ร่มรื่นและสวยสดงดงามมากครับอยากให้ท่านผู้ชมเข้ามาเยี่ยมชมความงามเหล่านี้ รอท่านผู้ชมอยู่ที่ จังหวัดอุดรธานี ครั้งหนึ่งครับพูดไม่ได้เลยว่าถ้าผ่านมาที่จังหวัดอุดรต้องเข้ามากราบไหว้ขอพร ธรรมเจดีย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนแห่งนี้ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวและหน้าที่การงานนะครับ ตอนนี้ยายสายก็เดินมาถึงบริเวณด้านหน้า เพื่อที่จะเตรียมตัวกลับนะครับและก็จะลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ยายสายครับ ตาชัยก็จะเดินรีวิวบริเวณด้านหน้าให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะเดินทางไปที่ลานจอดรถนะครับดูความงดงามของธรรมเจดีย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนที่งดงามมากครับอยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชม และก็ที่สำคัญจะได้กราบไหว้หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนที่ธรรมเจดีย์แห่งนี้ ขอความผาสุกจงบังเกิดแก่ท่านผู้ชมทุกท่านตลอดผู้ติดตามตาชัยยายสายเรื่อยมา ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ปราศจาก โรคภัยไข้เจ็บ ได้รับโชคลาภเงินทองกันทั่วหน้า สำหรับวันนี้ตาชัยยายสายก็จะเดินทางกลับแล้ว จบลงความสวยงามที่ทางเข้าบริเวณธรรมเจดีย์หลวงตามหาบัวเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ตาชัยยายสายขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ